สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาที่ สวนตัวเองนะครับ ก็เป็นที่พักเล็กๆที่ปลูกต้นไม้พวกไม้ประดับพวกอะไรต่างๆนะครับ ตอนเช้าก็จะมีหมอกหน่อยนะครับฝั่งโน้น มีหมอกจางๆวันนี้แดดก็เหมือนโดน เมฆมาบังไว้นะครับบรรยากาศช่วงเช้าก็ค่อนข้างจะสดชื่นหน่อยนะครับแต่พอดีผมมาเห็นไอ้ตัว น้ำหมักที่ผมผสมไว้ น่าจะได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยนะครับมันชื้นอยู่เลยผมสังเกตหลายรอบแล้วว่าเอ๊ะมัน ทำไมมันแดงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมผสมมาไว้ซึ่งจริงๆผมก็เคยทำแล้วนะเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วว่า ไอ้ตัวน้ำหมักปลาเนี่ยครับเนี่ยผมเพิ่งไปหยิบขวดมาเมื่อกี้ ตัวน้ำหมักปลาของเราเนี่ย เราสามารถจะผสมน้ำ ทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยตากแดดไว้นะครับ ก็สามารถจะสร้างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะครับ ตัวน้ำหมักตัวนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้โดยที่เราไม่ต้องไปหาไข่หาน้ำปลาหาอะไรต่างๆมาไม่ต้องแล้ว ผสมน้ำปั๊บก็ตั้งหาขวดใสๆแล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวมันจะแดงเองจะแดงมากแดงน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ สำคัญก็คือว่าต้องอธิบายได้ว่ามันทำไมมันแดงนะครับ ในเมื่อคนอื่นเขาต้องใช้ไข่ใช้น้ำปลาใช้ผงชูรส มากมายที่จะทำให้มันแดงนะครับ ก็อธิบายได้ดังนี้นะครับว่าไอ้ตัวน้ำหมักปลาเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเป็นน้ำ เป็นน้ำปกติเนี่ยเป็นน้ำในลำคลองนี่แหละครับที่ผม ไปเอามาเพราะว่าผสมน้ำหมักแล้วก็ผมก็พ่น นะครับพ่นต้นไม้ ต้นไม้ต่างๆนี่ครับ พ่น แต่มันเหลือนะครับ เหลือก็เลยเก็บไว้เงี้ยขี้เกียจก็เลยเก็บไว้กะว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้าใช้ก็จะเขย่า เขย่ามาใช้นะครับแต่เห็นไหมครับเพื่อนๆตัวนี้ สีเป็นไงครับ อ่าตัวนี้สีมันยังสีไม่แดงแป๊ดนะครับเพราะว่าด้วยตัวน้ำหมักด้วยอาหารเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะออกเป็นสีออกน้ำตาลนิดนึง มันก็เลยไม่ได้แป๊ดมันไม่เหมือนไข่อะไรพวกนี้ ในอนาคตก็ก็จะไม่แดงจัดนะครับเพราะว่าจะออกเป็นสีน้ำตาลนิดแต่บ่งบอกได้ว่าตัวนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแน่นอน นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์ยังไงเราก็สามารถ เข้าไปดูได้คลิปของผมก็มีนะครับคลิปที่แนะนำว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์อะไรนะครับแต่นี้อาจจะอธิบายว่ามันทำไมมันไอตัวน้ำหมักนี่มัน สร้างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะครับหนึ่งก็คือต้นทางคือน้ำในน้ำเนี่ยในน้ำธรรมชาติพวกนี้นะครับน้ำเขียวๆพวกนี้มีตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมดนะครับอาจจะมีตัวสองตัวสามตัวนอกนั้นก็เป็นเชื้ออื่นๆปนกันไปทีนี้ โดยหลักแล้ว เมื่อมันมีอาหารนะครับ ตัวนี้เป็นอาหารให้กับพืช ก็เป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์เหมือนกัน เขาเรียกว่าอินทรีย์ชีวภาพ อินทรีย์มีประโยชน์สำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ แม้แต่จุลินทรีย์ก็เอาไอ้ตัวเนี้ยไปกินได้เหมือนที่ผมเคยบอกประจำเลยนะครับว่า พวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพ่นต้นก็ได้พ่นดินก็ได้ให้จุลินทรีย์เขาได้กินจุลินทรีย์เขาก็จะเพิ่มจำนวน เปรียบเทียบง่ายๆเลยตัวนี้นะครับ ผมตั้งทิ้งไว้เฉยๆนะครับ เห็นไหมครับสะเก็ดเล็กๆเขาตัวนี้เป็นสีแดงเห็นไหมครับ เนี่ยตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์มาก เมื่อเมื่อข้างในนี้อาจจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ตัวเดียว แต่เหมือนเมื่อมันได้รับอาหารนะครับ มันก็ต่อสู้กันกับจุลินทรีย์ตัวอื่นๆนะครับ สู้กันไปสู้กันมาเพียงแต่ว่าสภาวะเขาเหมาะสมเหมาะสมยังไงไอ้ตัวนี้มันอยู่ในแดดอยู่กลางแดดผมตั้งทิ้งไว้นานประมาณเดือนหนึ่งแล้วที่สำคัญมันมีแดด เพราะมันชอบแดด จุลินทรีย์ตัวอื่นไม่ชอบแดด จุลินทรีย์บาซิลลัสจุลินทรีย์อะไรอย่างอื่นมันไม่ค่อยชอบแดด มันชอบออกซิเจน จุลินทรีย์ตัวอื่นนะ แต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไม่ต้องมีออกซิเจน กูก็โตได้ เจริญเติบโตได้ แต่ถ้ามีแสงกูไปเร็วเลยนะครับ ดังนั้นจุลินทรีย์ก็เหมือนกับนักเลง ใครเก่งใครอยู่ใครอยู่ในที่เหมาะสม กูก็จะโตสู้คนอื่นได้ แล้วก็จะกลบคนอื่นหมดเลย อันนี้มันสู้กันได้ชั่วระยะหนึ่งจนสุดท้ายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ แล้วก็ดูได้นะครับ ต่อไปมันจะแดงกว่าตัวนี้อีกเยอะนะครับ ถ้ามันเดี๋ยวนี้ผมจะตั้งทิ้งไว้เนี่ย มันจะแดงกว่าอันนี้อีกอีกเยอะเลย เพราะว่าอะไรครับ อากาศเข้าไม่ได้ ถ้าอากาศเข้าได้จุลินทรีย์บาซิลลัสจะขึ้น แล้วก็ไอตัวแดงๆเนี่ยจะหายนะครับ เพราะจุลินทรีย์บาซิลลัสเขาต้องการอากาศมาก แต่ตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้อากาศ มีอากาศก็ได้ ไม่มีอากาศก็ได้ มันอยู่ได้นะครับ อันนี้จึงเป็นผมก็เลยทำคลิปมาเพื่ออธิบายให้กับเพื่อนๆว่า โอเคนะ ถ้าเราไม่ซื้อไข่ซื้อน้ำปลาซื้อผงชูรสอะไรตามสูตรที่ว่าทั่วไปเราสามารถใช้ตัวนี้นะครับ ผสมกับน้ำแล้วตั้งทิ้งไว้เลยนะครับ เราอาจจะได้จุลินทรีย์ที่ไม่ได้สวยมาก เป็นสีแดงโน่นสีนมสีเขียวสีอะไรก็ว่าไปแต่เราได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์และได้แน่นอนนะครับ ถ้าท่านไหนยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่รู้จักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่าเราจะเอามาใช้ในพืชยังไงเนี่ย กลับไปดูคลิปที่ผมแนะนำไว้นะครับ มันมีประโยชน์มากๆ อยากให้แนะนำมากเลยนะครับ แนะนำให้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้ โดยที่เราก็ทำเองง่ายๆแบบนี้แหละ แล้วก็เอาไปใช้ร่วมกับไอตัวน้ำหมักของเราเนี่ยนะครับอ่ะวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแนะนำแค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีนะครับ